ที่นี่ก็เลี้ยงผึ้งกันนะครับ
นี่เจอแล้วครับ
เจอแล้ว โอ
โอ้ตุ้ยตุ้ย
้นี่ของจริงสำเร็จครับ
เต็ม พี่ๆจ๋าแบบนี้เลยจ้ะ
จุดที่เราจะทำอาหารกัน ตอนนี้ก็ดังไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
พี่จ๋าใส่ผักอีหลืน
กินผักอีหนึ่งนี่ขอบอกว่าหอมมากเลยอ่ะ ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันธรรมชาติเขียวขจีใน ป่านะครับ เป็น หมู่บ้านฝั่งหมิ่นนะครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นู่น วันนี้จะมาหาของป่าด้วยกันนะครับ โอ้โห เส้นทางก็ธรรมชาติเนี่ย มีลำธารเล็กๆไหลผ่านตรงนี้นะครับ ทักทายกันหน่อยนึง สวัสดีครับ
โอมูชูเปอร์สวัสดีค่ะ
โอ้โอมุโชเปอร์ครับ
สวัสดีค่ะโอมือเชอเปอร์เจ้า
ตอนนี้ค่ะอยู่
อันนี้เราอยู่กับน้อ
น้อง
น้องกอย
งกอย
กอย
เป็นชาวปากยอเนาะ
เจ้า
โอ้โอเค
ปากกยอกับคนเมือง อยู่บ้านอยู่บ้านเมืองคนเมือง
อยู่ บ้านคนเมืองค่ะกับแต่ว่ามีป๊อกปกยออยู่เจ้า
อ๋
อ๋อ
เจ้า
อ
ก็คือเป็นหมู่บ้านที่ผสมผสานระหว่างคนเมืองและคนปากยอ
แม่นละค่ะเจ้า
โอ้โห เหมือนครั้งที่แล้วพวกพี่ก็มาลุยป่ากับน้องเขาครั้งหนึ่งเนาะ
แม่นละค่ะ
เจ้า
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะไปไกลอีกนิดนึง ฝั่งนู้น
โอ้
ไปค่ะข้ามน้ำห้วยหน่อยเนอะแฉะๆหน่อยค่ะ
ได้เลยครับนี่ธรรมชาติสุดๆเลยเนี่ยเผลอแป๊บเดียวป่ะ
เจ้า มีใบบอนมีอย่างอันนี้
<laughs> ครับ
พึ่งโกนเจ้า
ก่อนก็เลี่ยง
ผึ้งโกนนะครับนี่ ที่นี่ก็เลี้ยงผึ้งกันนะครับ
ก็เลี้ยงพึ่งโกนไว้
โอ้โห
ธรรมชาติจริงๆนี่
บ้านฝั่งหมีนี่ธรรมชาติสุดๆเลยนะเนี่ย
พี่กอยงามขนาดเลย
ปีหนึ่ง จะได้ไม่เยอะนะคะพึ่งโกนบ้านนอกนี่นะ
อ่า
อ๋อ ตอนนี้
เขาบอกว่าเป็นน้ำผึ้งในน้ำผึ้งดอกกาแฟเจ้าเพราะ
อ๋
ครับ
ว่าเราตั้งไว้ในสวนกาแฟค่ะ
อ
อ๋อ
รสชาติก็จะเหมือนกาแฟ
เจ้า
นิดนึง
แล้วตอนนี้เขาเริ่มทำรังไงครับ
ผม
เดี๋ยวพฤศจิกาธันวาก็เข้าแล้วค่ะ
อ๋อพฤศจิกาธันวาเข้าแล้ว
อืม
ว้าวนี่
เอาเหรอเข้าโขกอะ
นี่ มีเข้าก่อนด้วยค่ะ
ยังได้เข้ากล่อง
หมายถึงว่าผึ้งเข้าในรัง
อ๋อ
อ๋อเริ่มมีผึ้งเข้าในรังแล้วนะ
ก่อน นี่เราจะฝากไว้ดีกว่า
ตอนนี้เราก็มากับนายพรานของเราอโม
เจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ชูเปอร์ครับสวัสดีครับ
คุณน้าคืออย่างก็คุณน้า
ทุกคนครับ
โอ้
คุณบาทครับผม
ดู
นบัตร
น้าบัตรใช่ไหม
ครับผม
นบัตรของเรา
น้าบัตร
อะไร
นี่ครับ
นี่ก็เป็นนายพรานเราในวันนี้นะ
ครับผมนี่ครับ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้ผึ้ง
มันเข้ามาแล้วครับเนี่ย
โอ้ระวังครับผม
วาย
นี่นะครับ
เสียวมือโอ้
นี่แม่นะครับ
บักก้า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 
ครับมาจี้อย่างเดียวแล้วครับ
อ๋อเขาเริ่มทำรังแล้ว ครับ
จริงเดี๋ยว
<laughs> โอเคเนี่ยนะบัตรนี้ก็เขาบอกว่าหาของป่าเก่งมากครับ
เอาครับ เดินหน้าไปก่อนเลยครับ
น้าบัตรต้องไปก่อน
ใช่ต้องให้นายพรานนำไปก่อน อ่ะมีองครักษ์ตามมาด้วยนะครับ
จริงๆหน่อไม้จะอีโอ้หน่อไม้ยักษ์
ไปมาเอา
ครับ
นี่ก็มีนะครับแต่มาเอายาก
เราไม่
เอายากหน่อย
นี่
วันนี้จะพามาหารถด่วนนะคะ
หน่อไม้ อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เกริ่นต้นคลิปแล้วว่าเราจะมาหาของป่านะครับนั่นก็คือรถด่วนนะครับเป็นหนอนไม้ไผ่ที่ค่อนข้างจะมีรสชาติที่ อร่อยมากๆแล้วก็มีราคาที่สูงนะครับ
อร่อยราคาสูง ทีนี้
ต้องใช้พานที่ชำนาญ แบบนะบัตรนะคะเพราะว่าอย่างเรา
อ่า
มีครับมีครับมีครับ
ดูไม่ออก
ครับ
มีครับ
ไปเลย
ขึ้นไปยังไงครับพี่ขึ้นไปได้ไหมครับ
ไปเลย
ได้เลยครับนำไปเลยครับ
มาเลยครับตามผมมาเลย
จำเป็นแล้วเจ้า
เอา
นายพรานไปตรงไหนผมก็ตามไปครับมา
ครับผม
ดูนบัตรคล่องแคล่วมาก
อันนี้
ดูเรื่อง
ไม่บอกใหญ่หรอก
ไม่แน่ใจนะครับเรื่องนี้นะครับ
ไม้ซางนี่มีเยอะกว่าไม้บงเจ้า
อ่า
อ่ะมาลุ้นดูต้นแรกนะครับจะมีไหมนอ
ข้างบนเหรอ
น่าจะมดกินครับ
มดกินแล้วเหรอไม่เป็นไร
ดูทีละท่อนทีละท่อนเนาะ
มดกินครับนี่
มดกิน <laughs> เวลาเข้าป่าเข้าดอยก็จะมีนายพรานนำทางนะครับ
ฟันกระบอกไม้ใส่ รถด่วนใช่ไหมนะบัตร
ครับผม
เราก็ได้กระบอกไม้ไผ่ที่เอาไว้ใส่ตัว
รถด่วนจ้ะ
รถด่วนนะครับนะ ได้แล้ว แต่ว่าต้องไปหากันอีกรอบหนึ่งนะครับ
แม่ละเจ้า
โอ้อีกกอหนึ่งนะลองดูต้นนี้
แต่ไม่อยู่ ตรงไหนไม่รู้
ครับ อ๋อจะมีรูแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
นี่รอยมันกิน นี่รอยมันกิน
นี่คือมันจะเจาะเข้าตรงนี้ จากนั้นมันก็จะทำรังข้างใน
ตรงไหนไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรครับลองดูก่อน
ลุ้นเอา
ลุ้นครับลุ้น
มันน้อยอยู่นั่นไงเยอะมาก
ไม่ใช่หรอกมัน จะแก่แล้วเนี่ย
เอ้ยจะ
โอ้นี่เดี๋ยว
แล้ว
อันนี้ใช่ไหม
ว้าวโชว์ในมือหน่อย
โอ้เจอ แล้วนี่ โอ้
อยู่เป็นกองเลยเนาะ
โหอันนี้เป็นน้ำเลยนะ
มันลงมาละ
มันลงมาแล้ว
มันลงมาแล้ว
เจ้า
คือมันอยู่
อันนี้คือแบบนี้คือแก่แล้วใช่ไหม
ยังไม่แก่เนี่ย
ยังไม่แก่
กินได้อยู่เนาะ
ยังไม่ค่อยแก่กินได้
ว้าวเดี๋ยวเอาเปิด
ว้า
เอาก้อย
ปากทางก่อน
เป็นคนเก็บ
เกินไป เราอยู่ข้างหน้า
เปิดปากทางก่อน
อ่า
น้องกอยรับสารในการเก็บนะครับ
ว้าว
น้องกอยนี่ก็เป็นเพื่อนกับน้องกวางนะครับเนาะครับ
เจ้ารุ่นเดียวกันเจ้า
รุ่นเดียวกันนะครับ แบบนี้นี่คือขายยังไงครับน้องกอยครับ
แบบนี้เหรอคะขายเป็นก็มีแบบลวกก็มีค่ะ
ครับ เอ้าเหรอ
เจ้าเป็นนี่ขายเป็นกระบอกค่ะ
จ้ะ
แล้วอย่างน้องกอยนี่ถ้าสมมติว่ามีลูกค้าสนใจนี่คือสามารถทักได้ทางไหนครับเนี่ย
กระบอกละ ทักได้ตอนนี้เปิดตะกร้า TikTok แล้วนะค
ลาลาลา
อ๋อเหรอมี TikTok ใช่ไหม
ะใช่ค่
อ๋อโอเค
อ่า
ะ เปิดขายทาง Facebook อะไรทั่วไปค่ะ
อ่า
เดี๋ยวถ้าใครสนใจเราอาจจะเด้ง
เจ้าส่วนตัว นี่เจ้า
TikTok กับ
นี่ล่ะนะคะ
แบบดิ้นแบบนี้เลยส่งภาคใต้3
เพจนะครับ
วันค่ะพี่ๆ
โอ
โอ้โห
้
ค่ะส่วนมากใครเลี้ยงนกเลี้ยงหนอนเลี้ยงหนูนะคะเลี้ยงชูก้าอะไรก็สั่งได้เลยนะคะพี่ๆ
นะ
ว้าว
จ๋าแบบนี้เลยจ้ะไม่ตายค่ะ
ครับ
ปีนี้ราคาดีเนาะ
ปีนี้ราคาดี
โอ้เยอะมากเลยนะน้องกอยครับ
เจ้าเป็นโปรตีนที่กระบอกไม้ไผ่มันอยู่ในกระบอกไม้ไผ่เนาะมันสะอาดค่ะพี่ๆจ๋าเจ้า
ครับ นี่น้องกอยก็ present ดีมากเลยให้ความรู้นะครับ
เป็นโปรตีน
เพราะว่า
มันเป็นหนอนที่สะอาดมากเลยนะคะพี่ๆจ๋าเพราะมันอยู่สูง
ครับ แล้วที่ผ่านมานี่มีลูกค้าสั่งบ้างไหมครับ
มีค่ะลูกค้าทั้งค้าส่งแล้วก็ปลีก
มีใช่ไหม โอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
เจ้า
แต่ที่ไหนเรามาลุ้นนับบัตรของเราก่อนนะนู่น <laughs> ขึ้นไปโซนนู้นละ
เอ๊ะตัวเด็กครับ
ยังเล็กอยู่นะไม่เป็นไรครับ
เอาปล่อยไว้กันเนาะ
ครับ
เก็บบางทีแกก็แง่อย่างนี้ให้นกให้หนูกินนะคะก็จะไม่กลับบ้านใช่
อ๋อ ครับครับครับ
ตัวเล็กๆข้างในไอ้
ระวังนะครับลงมีดนะ
เห็นไหม
เยอะเลยพี่ๆจ้า
นั่นไง ว้าวแต่มันยังไม่โต
เดี๋ยว แต่มันยังไม่โต
โอ้ ครับ
นี่ค่ะพี่
โอเคเลยอ่ะว้
นี่
อ๋อมันจะอันเล็กแบบนี้
าว
ใช่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่จะเล็กๆแบบนี้นะครับ
ว่างอยู่กว่าครับนี่
จะตัวเล็กจ้ะ
ว่างไปครับ
นี่เลยคะ
ไปเอาตัวใหญ่ๆไป
อะไร
ไปเอาไม้บงแฮมย่างวะ
เนาะโอเคไหม
ได้เดี๋ยวดูก่อน
เจ้า
อ่ะโอเคครับขอบคุณมากอ่ะ
ยังน้อยอยู่เอาไว้ฮะน่ะ
อันนี้เอาไว้นี่ก็ได้ครับอ่ะครับ
โอเคปะ
เอ็นดูมัน
อ่ะก็เดี๋ยวเราจะหาหมายใหม่นะครับ ไปเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะฝั่งไหลดอยพุ่ง
โหแค่กระบอกแรกก็ตื่นเต้นแล้วนะครับ
ค่ะ ข้ามมาเลยวันนี้
ได้ครับ อีกหมายหนึ่ง โอ้ ว้าว ไหวไหมคนที่ยัง
ไปกันเจ้า
ครับขึ้นไปข้างบนนู่นนะ นู่นน้อง กอยน้ำริ้วละ
โอ้ย
กับนบัตร
ทำนานทาง
โอ้โห เจ้าถิ่นก็จะคล่องแคล่วกว่าเรานะครับ
โอ้ชันกันอ่ะ
โอ้โห ลาดชันนะครับสูงนิดนึง ก็ต้องค่อยๆเลาะเดินขึ้นไป โอ้โห รกใช้ได้นะเนี่ย โอ้ นี่ หันหลังก็ ธรรมชาติมุมกว้าง
พอขึ้นที่สูงเราจะเห็นดอยนะ
ครับ
มันรู้สึกดีงามไปกันต่อ
ยังไม่ถึงครับ โอ้โห อ่ะอยู่ไหนกันแล้วเนาะ ตรงนี้ยังรออยู่ตรงนี้นะ ระวังระวังระวังใจเย็น <laughs> ลื่นแล้วครับ ไป ครับเดินมาสักพักหนึ่งเจอหมายแล้วนะครับ โอ้โห แล้วก็เจอลำห้วยเล็กๆอันนี้คือธรรมชาติเลยใช่ไหมครับน้องกอย
ใช่ค่ะ
ห้วยจากธรรมชาติจริงๆเลยนะ
ห้วยจากดอยเลยค่ะน้ำนี้เจ้า
โอ้โห น้ำใสๆเลยนะครับ
ใช่
ว้าวแล้วก็มีโกนผึ้ง
ตอนหน้าแล้งนี่จะหากบหาเขียดกันค่ะแล้วก็ลูกอ๊อดตัวใหญ่ๆ นี่มีค่ะ
ที่นี่มีลูกอ๊อดตัวใหญ่
เจ้า ตอนฤดูประมาณมีนาเมษาค่ะถ้าน้ำลงมันจะเหลือแต่แอ่งแบบนี้
อ๋อ
เจ้า
แล้วน้องก็มาหากินกันที่นี่
ก็มาหาใช่ค่ะ
เขาเรียกอีปม
อีปุ่มแมงอีบุ่มใช่
นี่ครับเจอแล้วครับ
เจอแล้วเจอแล้วอ่ะไป อ่ะมาแล้ว ตรงไหนเอ่ยที่ราบก็ได้เนาะข้างล่างเลยไปเลยครับ
ครับ
ตรงนี้เลย
ไปเลย ว้าว เขาตุยแล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่เป็นไร
มาบางครั้งก็ผิดหวังนะคะพี่ๆจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าได้เห็นต้นแรกนี่คือหรูอลังการแล้วครับ ได้เยอะด้วยเนาะ ครับ สมหวังผิดหวังบ้างไม่เป็นไรเนาะ ไปหากันต่ออีกต้นหนึ่งแล้วกันนะครับ
ปีนี้หน่อไม้มันขึ้นแปลกๆ
อ๋อ น้องกอยว่าปีนี้หน่อไม้ขึ้นแปลกๆ
เมื่อกี้ตัวเล็กๆอยู่มันก็นอนตายอยู่ในบ้องไม้ไผ่ละ
ครับ
เจ้า
อ่ะไปรุ่นอีกจุดหนึ่งแล้วกันเนาะ หันหลังไปครับ โอ้ ต้นไม้เขียวขจี แต่ว่าตัวนี้ เหนื่อยใช้ได้ ป่ะ นู่น คือเวลา อ่ะกลับมาสมทบกับคุณลูกเอี้ยงเนาะ
เจ้าสวัสดีเจ้า
หน้าบัตรก็ บอกว่าหมายนี้น่าจะมี ก็เลยขอลุ้นอีกสักหมายแล้วกันนะครับ
ไม่ผิดหวังครับแถวนี้
นู่น นะเราต้องเลือกต้นที่เปิ่นกำลังออก
เอามาให้ดูแล้วครับ
หน่อเนาะนะ
ครับ
อันนั้น
ช่วงนี้มันต้นฤดูค่ะ
ต้นฤดู
ครับ อ๋อ
ต้นฤดูหนอนจะตัวเล็ก
อันนั้นกำลังเข้าน่ะ
ช่วงต้นฤดูอาจจะตัวเล็กนิดนึง
ค่ะ
ใช่
อือหือ
นี่เจอแล้วครับ
เจอแล้วโอ
โอ้ตุ้ยตุ้ย
้นี่ของจริง เจอแล้วเจอแล้ว
อ้วนๆเลย
อ้วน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 
ว้าว
มันมีเข้าก่อนเข้าทีหลัง
เจอแล้วเจอแล้ว
อ่
ด้วยแบบนี้
ครับ
า
นะคะ
อันนี้เข้าก่อนเข้าหลัง
อันนี้เข้าก่อน
เข้าก่อน
อันนี้เข้าก่อน
เจ้า
โอ้ยตุ้ยนะ
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่
ขออนุญาตเก็บนะ
เอาเก็บแล้วครับ
นี่เอาไม้ออก
ว้าว
นั่นก็เข้าใหม่นะเข้าใหม่
นี่อ้าวนี่
เจอแล้วเจอแล้วครับ
เต็มนะเข้าใหม่
เข้ามายังไม่เอา
นี่เจ้า อันนี้ตัวอ้วนๆค่ะแตกต่างกับเมื่อกี้มาก
อันนี้ได้เนาะขออนุญาตดูนิดนึงนะครับน้อง
เจ้า นี
ก้อย่นี่
ตุ้ยมาก
ตัวใหญ่มากอวบ
อ้วนๆเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ได้ครับนี่ได้ครับเก็บก่อน
ๆเจ้า เก็บเก็บเก็บ
อ้าว
น่าจะพอหนึ่งมื้อเนาะ เก็บไว้เก็บไว้โอ้มีโอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้ ก้อยนู่นพี่ไปดิ
เจอแล้วเจอแล้วฮะ
เยอะเลย
โอ้
อย่าไปอย่าไป
กระเดือกมันหมื่น
เจ้า
อ่ะ
อ่ะเอามดก่อนแล้วก็เก็บทีเดียว เหยียบไว้นะคะมันไหลค่ะโอ้
ครับ
คนก็ไหล
โอ้
เทียบเอาแค่เลย
กองนี้เยอะนะเนี่ย
ว้าวจบเลย
เอาเก็บเลย
จบเลย
หนึ่งมื้อของเฮา
ครับ
เก็บอ่ะ
มีอยู่ใช่ไหมเก็บก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อนนะ
แม่บัตรบอกว่าเดี๋ยวมันจะโอ้โห
เยอะนะ
อยู่ในนี้เต็มเลยค่ะพี่ๆจ้านี่
เยอะครับเยอะ
นี
โอ้เยอะโอ้โห
่
สำเร็จครับ
เต็ม อวบอวบอ้วนอ้วนเลยจ้า
นี่ขนาดช่วงต้นฤดูนะ แล้วถ้าเป็นฤดูของเขาจริงๆจะขนาดไหนนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่นะ
เก็บช่วยเก็บ
เก็บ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 
ลงไปช่วยกันนะครับ
คิดเมนูรอเลยค่ะพี่ๆจ้าอะไร
ไอ จัดไปครับ น้องกอยว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องหาในป่าก็ได้ที่สวนหนูมีสรุปน้องกอยพาพี่กับพี่ยังมาแกงใช่ไหม
อะไร
ใคร
โอ้โหนั่นตุ้ยขนาดก้อย
<laughs>
อ้วนมาก
โอ้ เยอะครับเยอะ
ตุยตุย
อ้วนเลยอ้วนๆเลยนี่
ไป เดี๋ยวเราไปทำอาหารกลางป่ากัน
ในนี้ในนี้
ได้เลยครับ
น้องกอยเตรียมห้างสวยๆให้เราแล้วล่ะ
ยังมีอีกอ่ะ
ยังไม่หมดจ้ะ
โอ้โหนี่เยอะนี่เยอะ
บอกนี่คืออิ่มเลย
ใช่ ต้องขอบคุณน้องกอยกับน้าบัตรมากเลยเนาะสำเร็จแล้ววันนี้ครับ
น้าบาทรอกินกับแก้มนะ
<laughs> ว้าว
มีค่ะเดี๋ยวจัดให้
อ๋อนี่คือต้นขิงเต่า
นี่ไปที่ กินกับแกงนอ
ครับ
มันจะเผ็ดเผ็ดซ่าๆค่ะ
นี่
อ๋อจะได้ประมาณนี้เป็นแบบนี้
ขิงเต่า
ใช่ใช่
ครับ
มีเง่าอยู่ข้างล่างนะ
อืม
ไปค่ะเป้าหมายเรา
ครับ อันนี้อันไหนต้นหวายนะ
เอาหน้าไปใกล้ๆเลยจ้ะ
ต้นหวาย มันไม่
ดอกแคจ้า
อ๋อเจอดอกแค
ต้นอยู่ตำบลคุณเจ้า
ดอกแค
อ๋อ
พอรีมาอยู่บนหัวเลยนะไป
โอ้เดินดีนะครับโอ้ชันครับขาลง
มืดเนอะมืดเนอะ เพราะว่ามันเป็นน้ำฝนเนาะ
ครับ
ฝนรวมดินก็คือลื่น
อ่ะโอเค เก็บพริกเก็บพริก
ขี้หนูอันนี้พริกกะเหรี่ยงค่ะพี่พี่จ๊ะ
พริกกะเหรี่ยงนี่จะเป็นพริกที่ค่อนข้างจะเผ็ดนะครับ
ใช่ค่ะ
เผ็ดมาก
ได้ยินเสียงลำธารแล้ว
ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วปลอดภัยเนาะ
ไม่ได้มาลุยตั้งนานนะ
ใช่
พอดีว่าขาเคล็ดนะก็เลยส่งพี่เบลลงไปจุดที่เมื่อกี้มาได้มาเป็นยัง
ไม่ได้ไม่เป็นไรได้สัมผัสเนาะ
ได้สัมผัสแต่ว่าเราได้อีก2จุดก็อิ่มแล้วเจ้า
ครับ
ไป ทำอาหารกัน
ว้าว โอเค น้ำใสไหลเย็น
นี่มีท่อ น้ำส่งไปที่ชาวบ้านด้วยนะคะก็ต้นน้ำอ่ะ
ครับ
วันนี้เราทำนอกบ้านนะจ๊ะห้างสวยๆรอ โอ้ไปที่ได้ฟิลมากจุดนี้
ใช่
นี่ เย็นๆเลยค่ะ
ครับ จุดนี้เราก็จะพากันมาที่ห้างนะครับ ห้างของน้องกอยโอ้โห จุดที่เราจะทำอาหารกัน ได้รถด่วนก็มารังสรรค์เมนูกันนะครับตรงจุดนี้
งามขนาดเจ้า
สวยสวย
เอาไว้จิบกาแฟ
ว้าว
นั่งห้อยขาตรงนี้เลย
คอกาแฟ
อ่ะมาพักยกกันที่ห้างแห่งนี้นะครับ ได้บริการมาก
คอย นอนได้เลยนะเนี่ย
ใช่
เจ้า กาแฟ มีลำธารเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ
เจ้า
สวยงามมากข้างล่างนะพี่ทิพย์นะ
บ้านน้องกอยนี่จะมีกิจกรรมทุกปีทุก
นี่จุดทำอาหาร
อ่ะ
ฤดูเลย
อ๋อ
จ้ะ หน้าร้อนหน้าร้อนนี่จะพาไปลงห้วยเนาะหา
จ้ะ
ครับ
ปูหาปลาไปวิทน้ำไปตื้อแควเดี๋ยวพาพี่เบี้ยไปเจ้า
อ่า
จัดไปจ้ะ
เจ้า
ครับ
พอเข้าพ้นประมาณพฤษภาเนาะก็จะมาเก็บผึ้งโพรงน้ำผึ้งเดือน 5 เจ้า
จัดไป
อืม
แล้วก็เข้าหน้าฝนนี่น้องกอยก็จะไปหาเห็ดหาหนอเจ้าหาหน่อไม้กิน
อืม
อันนี้เปิ้ลมีงานอยู่นะแต่เปิ้ลเสาร์อาทิตย์นี่เปิ้ลเต็มที่อ่ะ
ธรรมชาติ เจ้า
อ๋อโอเค
อยู่บ้าน
แม่น
ทำกิจกรรมเต็มที่
ครับ
ถ้า
เดี๋ยวมาดังไฟก่อน
ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นรถด่วน
ครับ
จริงๆเนี่ยหางนี่มีนะคะพี่ๆแต่มันยังบ่ได้เตื้อ
หนุ่ม
นี่
เจ้าไกลๆเนี่ยหางสีม่วงๆนี่
หางสีม่วงนี่
ต้องรอให้โตกว่านี้ก่อน
ไม้หก
ไม่หก
เวลาไม้หกนี่จะได้เยอะมากเลยค่ะเนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็ดังไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราจะมาสรุปผลงานนะจ๊ะ
ครับลองดูผลงานของเรานะเมื่อกี้พอสมควรเลยเนาะ
นี่เนาะ
เจ้า
เอาละเด้อ
เทเลย
โอ้โห
โอ้นักเหมือนกันเน
โอ้ได้เยอะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อะก้อยเนอะ
มากเลยแม่น
200วันนี้น่ะ
โอ้ถ้าอย่างนี้กะประมาณนี้
ตามตัวทอด
2 3 2 ขีด 2ขีด
เจ้าสองจ้อย
2 ขีด 200 เนาะ
สองขีดแล้วนะเจ้า
โอ้โหหลบนี้ตัวนึงหรือเปล่าครับ นะ
อันนี้เราสมทบบอกนี้อุดหนุนน้องกอย
ต้องต่อยแรงๆหน่อยนะคะ
ครับ
อันนี้ตุ้ยนะ
โอ้โห
เจ้า ว้าว
อันนี้บอกร้อยกับเจ้า
ลงล่าง60
60มีกี่ตัวเจ้านี่นับตัวเลยกะ
60
100แม่น
โอเคเราจะทำประมาณนี้พอละเนาะ
เขาอันนี้
ครับ เดี๋ยวเราจะอุดหนุนน้องกอยนะ
หมด
จ้
ครับเนาะ
ยัง
าสั่งไว้แล้วนะ
โอ้โหครับสุดยอดสุดยอดครับ
ไปซื้อฝากแม่ตัว ไปสองบอก
ทำการล้างรถด่วนก่อนนะครับ
นี่นะจ๊ะล้างแล้วก็เดี๋ยวเอาคั่วแล้วก็เอายำก็ได้ตามน้ำพริกก็ได้นะจ๊ะนี่ไปที่นี่โอ้สดจาก
ครับ
สวนน้องกอยเลยนะในป่าก็ได้มาหนึ่งบอก
ใช่ ล้างเสร็จแล้วก็ทำการคั่วนะครับ
เอาน้ำใส่ใส่แล้ว อันนี้คือของกินนะคะ
ครับ หยอดน้ำมันแล้วก็ทำการคั่วนะครับหลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ้า
แต่อันนี้เราใช้ไฟธรรมชาตินะ
ครับ
นี่น้องออยเดี๋ยวทำสีแดงที่ผมขโมยมา
สดๆเลยเจ้าบางคนก็ลวกก่อนนะก้อยเนาะแต่รอบนี้เราบ่ลวก
ลวกก่อนจ้ะ
ลวกแล้วก็เอาทอด
ครับ
มันจะกรอบๆเจ้าใครจะลวกก่อนก็ได้นะแต่วิธีนี้ก็คือค่อยๆเหยาะน้ำมันเนาะแล้วก็ไฟอ่อนๆนะจ๊ะแต่ไฟธรรมชาติเรานี่ก็แรงบ้างอ่อนบ้าง
อ๋อ การคั่วรถด่วนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ
ต้อง โกนตลอดมันจะแตกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราแบ่งตำน้ำพริกแล้วก็เอากินสดๆเนาะ เนี่ยฟูแล้วไปที่
จีพริกก่อนเนอะ
อ๋อจีพริกด้วยนะครับ
วู้
จีพริก ตำ
รวมด้วยช่วยกันเนาะ
กินข้าวป่ากันนะจ๊ะวันนี้ นายพรานนั่งกรึบละกรึบละ
กรึบกรึบ
<laughs> ขั้นตอนต่อไปใส่
โอ้เนี่ย กรอบๆแล้ว
ชูรสรสดีเข้าไปใช่ไหมครับ
จ้า
ใส่เข้าไปหน่อยนึงนะครับ
เกลือไม่ต้องใส่ละแต่รสดีกับเค็มนัวละ
จะได้รสชาติ
ดูความกรอบ
นัวๆหน่อยนึง
ใส่เลยจ้ากอยไม่ต้องเกรงใจ
ครับ
เอาใหญ่กับชูรสเนี่ย
พอแล้วไหม
ทาแหมเลย
อ่ะ
ได้ครับ
โอเค
เริ่มกรอบแล้วเนาะ
มันจะลำมากเลย
ค่อยๆคนจนมันกรอบ
ครับ
หน้าตาดีนะคะแล้วก็ใส่ชักเป๊กก่อนนะคะ
อ่ะซักเป๊กกันนะกอย
สักเป๊กสองเป๊กนะน้องกอยจัดไปแล้วครับโอ้โหนี่ตัวจริงแล้วเนี่ย
เราต้องกินอะไรกับแก้มขออนุญาตเอามะขามหน่อยมาหน่อย
เอาเลยครับมะขามครับมะขามมะขาม
อ๋อมีเม็ดมะขามอะไรอ๋อมะขามน้อยมะขามน้อยนี่ตามจุดเราแล้วโอ้โห
มะขามน้อยมะขามน้อย นี่อันนี้
โอ้โหตามมาคำน้อย
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อะไรครับอะไรครับน้องกอยครับโอ้โหนี่ตัวจริงแล้วเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริง
คาเลยครับนะ
ใส่คำโตกเลยว่ะ
ว้าว
เบียร์สักขาบเหรอ
เพียงสักหน่อยไหม <laughs> สักเป๊กสองเป๊กหน่อยนะ นะค่อยๆกินกันนะ
ได้ละ
พอดีความดันต่ำ
อันละต้องเพิ่มแอลกอฮอล์หน่อย
อ๋อ ต้องเพิ่มความดันนิดนึงนะครับ
สูบฉีดเลือด
<laughs> ความดันทุรันสูง
ครับ
สงสัยว่าจะเป็นความดันตลอดแหละครับ
<laughs> ได้แล้วนะ
กว่าจะได้กินเนี่ยเหล้าผมเชื่อไปสองขวดนะครับ
ว้าวขายจานละ100นะจ๊ะ
ว้าว กรอบๆเลยเสียงกระทบกับจานกุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง
เดี๋ยวแบ่งตามน้ำพริกเนาะอันเหลืองๆที่จริงถ้ามีสมุนไพรเนาะใบมะกรูดเนาะไม่เป็นไร
ครับ ว้าว ครับ
แค่รสดีจบละนุ่นอะไรนะยังมาโชว์นะกอย
เคยกินนี่ก่อน
อันนี้อย่างเจ้า
ยังไม่เคยเลยจ้ะ
อันเนี้ย
เจ้า
ตุ้มเองนั่นแหละ
หม้อข้าวหม้อแกง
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 หม้อข้าวหม้อแกงใช่ไหม
ลิงเหรอใช่ไหม
อือฮะ
คือเอาข้าวใส่เข้าไปข้างในนี้
ข้าวใส่เข้าไปข้างในเมื่อก่อน
แช่ไว้อย่าง ก็เขาจะนึ่งเนี่ย
อ๋อ
เจ้า
ครับ
เดี๋ยวเราปิ้งกันเนาะ
ได้
เดี๋ยวมันจะเป็นสีม่วง
กรอบกรอบ
แล้ว
รถด่วนของเราเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวตามน้ำพริกนะจ๊ะ
มาชิมดูเลยครับ
อันนี้ทำน้ำพริกใส่แล้วเข้าไปครับ
น้ำพริกวัตถุดิบนะคะน้ำพริกรสด่วนนะคะมีหอมแดงพริกแต้หรือพริกกะเหรี่ยง
ครับ ครับ
ดั้งเดิมนะคะแล้วก็มีกระเทียมค่ะพี่
อันนี้คือจีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จีเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ทำการโขลกเนาะ
ใช่แล้วทำการโขลกนะคะพี่ๆหาเกลือก่อนนะคะ
ครับ อ๋อได้ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะพี่ๆจ้ะที่เด็ดของเรายังมี
ครับ ครับ
รอก่อนนะดูนะ
อะไรอ่ะ
<laughs> ต่อไปก็ใส่รสด่วนเข้าไปนะครับ
ใส่รสด่วนมาเลยจ้า
อันนี้อ่ะ ขอโทษน่าเกินไปละค่ะ
เห็นหน่อยเห็นหน่อย เข้มข้นหน่อย
พี่เอียงชอบนะคะ
โอเค
โอเค
ขอเข้ม
อันนี้
ครับ
ข้น
ไว้กินเล่น
แล้วก็โขลกเข้าไปนะครับ
คิดเรื่องเดียวใส่กับ
แถบขอบขอบแถบกรอบประกอบได้ยินเสียงไหม
โอ้โหกรอบมากเลย
ว้าว เมนูนี้ราคาแรงมากเลยนะคะพี่ๆถ้าไปกินในเมืองนะคะ
ครับ
ใช่ในร้านอาหารนะคะ
เราโขลกๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า
จานนี่ไป 200ปุ่นนะ
ครับ
แม่นละเจ้า
เออ
ไปลองชิมดูครับ
พริกหน่อยเดียวใส่กัน
อืม
น้ำบัสเซล
ครับ
อร่อย
กรอบๆเลยนะ
เจ้านี่เสบียงเราพกมาด้วย
โอ้กินกับหลายๆอย่างเลย
ข้าวฟืน
ครับ
ให้ระบาดจิม
วัตถุดิบสำคัญนั่นก็คือ
นี่ค่ะผักอีลืนเจ้า นี่นะคะ
ผักอีหลืนนี่คือ
ห่อวอครับห่อวอ
ฮอวอ
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าห่อบอ
เป็นผักขึ้นชื่อของชาวกะเหรี่ยงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คู่กันเลยเนาะครับ
ใช้แทน ต้นหอมผักชีได้เลยจ้า ทุกเมนูถ้ามีผักอีหลึง
ครับ ครับ
อร่อยขึ้น
ครับโอ้กลิ่นมาแล้ว
50% เลย
50กับ80เลย
80% เลยเนาะความอร่อย
80% นะ
80%เลย
จะมีกินเฉพาะเนาะน้องเนาะ
โอ้กลิ่นมาแล้ว
มีกลิ่นเฉพาะ ของผักอีหลืดนะคะพี่ๆตามไปแบบนี้เลย
สมัยตอนที่ขึ้นป่าขึ้นเขาก็
ได้กินตลอด
ได้กินตลอดถ้าเขาทำให้กินเนาะ
ใส่แกงทุกอย่าง
เจ้า
ครับ อ่ะ
ได้กินทุกเมนู
แต่กินมาแล้วครับนี่
กินเป็นเอกลักษณ์
วัฒนธรรมของชาวปกาเกอะญอหรือชาวกะเหรี่ยงนะครับ
เปปปิโน
เปปปิโน
อันนี้คือเปปปิโน่เหรอครับน้อง
เจ้า
อันนี้โครงการ
กอย
เปปปิโน่ค่ะใช่แล้ว
หลวงกะ
โอ้
ค่ะ
กอยนึกว่ากอยปลูกโครงการหลวงเนินเพื่อทำงานโครงการหลวงนะคะ
เจ้า
โอ้โห
คนงามนี่นะปอกเนาะปอกแล้วก็กินเนาะ
ใช่แล้วค่ะ จะคล้ายๆแตงไทยบ้านเรากับเมลอน
อ๋อครับ
เจ้า
เมลอนเมลอน
ผสมกัน
ครับ
เลย
ลองดู ไงเว้ย
หวาน
สาบเหมือนแตงไทยเลย
ใช่
หวานน้อย
แต่มันไม่หวานเจ้ามัน
อืมหวาน
หวานกัน
เบาหวานอะไร
จาง
แล้วสีม่วงนี่คืออะไรครับน้องกอยครับ
รสชาติมันจะไม่หวานสีม่วงคือ radicchio ค่ะ
แลดิชิโอ
เลดี้เลดี้กินกะหล่ำอะ
เจ้า มันจะออกซ่าๆหน่อยกินกับลาบอร่อยมากคนไทยเรา
ว้าว
adapt เมนูได้ดีมากเลย
คือเอาไว้กินกับลาบเนาะ
เจ้ากินกับลาบ
เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะทำเมนูลาบกับน้องกอยเนาะ
เจ้าได้เลยค่ะ
จัดไปนะครับโอ้นี่ครับ
ลาบสดๆเลย
เจ้า
นะ ว้าว น้ำพริกเสร็จเรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ2เมนูเนาะ กินกับ
น้ำพริกรสด่วนนะคะพี่ๆจ๋าใส่ผักอีหลืนจ้า
โอ้ซะ
ครับ
สีผักอีหลืนนำนะคะ
สีผักอีหลืนใส่เยอะมากเลยค่ะพี่ๆจ๋า
ครับ
โรย
โรยรสด่วนไปเหมาะ
แล้วต้องเติม
น้ำใส่น้ำไม่เติมเหรอครับ
น้ำใส่น้อยหน่อย
ใส่น้อยหนึ่งค่ะ
นิดนึงนะครับนะครับ
เจ้า
รสด่วนคั่ว
การข้อเดเก
ทอดกับกรอบ
ขึ้นมาเลย
น้ำพริกรสด่วนใส่ผักอีหลืนชาวปกาเกอะญอหรือชาวกะเหรี่ยง
อีกหนึ่งเป๊กอ๋อ
นั่นละหนึ่งเป๊กเอาเมสก็เอาเมเอาที
เอาเมเอาทีเจ้า
เอาเมียที่เอาเลย
อ๋อแม่ออทีแปลว่า
เอาเมเอาที
กิน
กินข้าว
กิน
ข้าว
ด้วยกัน
ข้าวกินน้ำ
อ๋อกินข้าวกินน้ำด้วยกันนะครับ
เจ้าแล้วก็ออซีใจเอา
ครับผมเอาเลยครับ
เอาสิ
ไปได้กะ
เอาซีรีส์ตัดไว้ก่อน
เอาสิ
ออซี
อ่ะ จิ้มนะพี่ก่อนละ
ไม่เอา
นี่
โอ้โหครับ
น้าบัตรน้อง
อืม
กอยเอาเลยครับ
ไม่ต้องเกรงใจ
อืม
ไม่
กินเลย
น้ำพริก
ต้องกินแท้กินเลยครับ
ค่ะมา
อ๋อขอบคุณครับ
กินมาตลอดครับ
แฟนบ้านกินก่อน
อ๋อ
น้องกอยได้กินตลอดเลย
หอมผักอีเหลืองคิดถึงอดีตอะ
เจ้า
กรอบกรอบกลิ่นผักอีหลืนนี่ขอบอกว่าหอมมากเลยอ่ะมันเป็นกลิ่นเฉพาะของ ชาวกะเหรี่ยงเนาะเป็น
เจ้า
อืม
ผักเฉพาะ
เอากินกับก็ได้นะคะนี่
พื้นถิ่น
อืม
กินกับก็ได้
เป็นแบบนี้นะครับเนาะ
กินกับก็ได้ค่ะกับ
หนาวเลยหนาวกิน
แบบ
เอาเลย
หมูก็ได้ข้าวฟืนปิ
นี่มี
เอาใส่แบบนี้กิน
อย่างกินพี่กับกะนั่นล่ะ
น้ำบัตรแกสายน้ำ
ใส่น้ำ
แกใส่ไปหลายเป๊กละ
กรอบมาก
กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆครับ
กินกับน้ำพริกนี่ก้อย
กินไปเลย
ขอโทษลำไส้
น้ำพริก
โอ้
ลำว่ะ
นี่มอเนาะ
อร่อยจริงน้องก้อยน้องก้อยฝีมือดีนะเนี่ย
อืม
ขาดเป็นอย่างหนึ่งครับ
อืม
ที่ไม่ได้หาให้ที่กุ้งครับมี
อะไรครับ
อ้า
เยอะครับ
อ๋อขา
ว
ที่กุ้งมีครับข้างล่างฮะเยอะเลย
จิกุง อ๋อ
มีโอกาส
โอ้โหมีโอกาสเข้ามา
หน้าหนาวหน้าหนาวนี่มีอย่างหาป่อง
มี
หน้าหนาวที่นู้น นั่น
จีนูน
กินนู้น
อืม
จีนูนเยอะเลย
อร่อยมากอร่อยมาก ก็มีเมนูมาเสริมทับอย่างอื่นเนาะจะได้แบบกินหลายอย่างนะครับแต่หลักๆนี่คือรสด่วน
อืม แต่ตรงนี้บัสนละ ส่วนสองตัวสองจาน
ใช่
ใครสนใจนี่ทักน้องกอยมาในได้ในเพจนะ
ใช่
เจ้า
ฝากเพจหน่อย
ใครสนใจรถด่วนนะครับน้องกอยตอนนี้ทำเพจแล้วก็ทำ TikTok ด้วยนะครับเนาะ
ราคาไม่แพง
ครับ
เจ้าใครสนใจนะคะอยู่ในTikTok มาริยากอยใจเทเลอร์นะคะพี่ๆทุกคนปักตะกร้าไว้นะคะพี่ๆจ้าใครสนใจก็กดติดตามเลย TikTok กับบ้านฟ้าเหมือนกันค่ะพี่ๆจ้า
อื
อ๋อเหมือน
ชื่อเหมือนกันเลย
ม
ชื่อเหมือนกันเลยโอเคเดี๋ยวเด้งให้ปุ๊บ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 นะครับนะครับ
จ้า จ้า ของหายากแบบนี้นะคะพี่ๆสนใจทักเข้ามาเลยค่ะ
ต้นฤดูนะ
ต้นฤดูค่ะ
ครับ
มีเวลา
ช่วงนี้ต้นฤดูมีเวลาอีกหมดฤดูก็จะประมาณปลายพฤศจิกาค่ะ
ครับ
โอ้
ก็ ต้องขอบคุณนบัตรด้วยนะ
จ้าขอบคุณ
ครับผม
เป็นนายพรานให้เราวัน
เจ้า
ขอบคุณ
นี้นะครับนะ
ตาบื้อ
ครับขอบคุณครับ
ตะบื้อ
ตาบื้อ
ตบมือ
มานะ
เนาะ
ครับตบมือครับ
ครับ ขอบคุณน้อง
ตาบื้อค่
ตับลือตับลือเช่นกันค่ะตับ
กอยมากนะที่พามา
ะ
ลือเจ้า
สวนในป่านะผมว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะเรา
มีทุกอย่าง
ก็ไม่ได้เจอน้องเขา3 ปีแล้วน้องเขาจำได้นะ
เจ้าจำได้
ครับเดี๋ยวไว้
3 ปีเลยกะ
3 ปีใช่
3 ปีน้องเขานับอยู่ก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราอาจจะมาหาน้องกอยเรื่อยๆนะอาจจะมาทำเมนู
ปี
จ้า
ต่างๆมากมายที่เราคิดไว้นะครับนะ
เดี๋ยวหน้าหนาวอาจจะมานอนในป่านะ
ได้ค่ะหน้าหนาวหมอกก็จะลงมีหิ่งห้อยนะคะพี่ๆจ๋าตัวนี้มาก่อกองไฟได้ค่ะบรรยากาศดีจ้ะมา
ได้เลย
จัดมา
ดริปกาแฟตรงนี้ก็ได้ค่ะ
จัดไปนะค
จัดไป
พี่ๆจ๋า
ะ
อ่ะเดี๋ยวกินกันเรื่อยๆเนาะ
ต้องมาลอง
ครับผมกินกัน
ค่ะ
ครับตาบื้อครับตาบื้อครับตาบื้อ
ครับกินตบมือครับขอบคุณครับกินข้าวกันเลยครับ
ตะบื้อ
ครับกินต่อกินต่อครับ
จัดเลยครับอ่า
อร่อยเลยครับ
โอ้อลัม อลัมขนาดนี้อลัม